หมดเวรหมดกรรมนะหนูเอ้ยไปเกิด ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีเด้อ แต่ถ้ายังไม่ตายก็จงพอช่วยเองได้อยู่หรอก
มันกินข้าวอยู่แม่แป๊บปากมันอ้า ป้าโต โอ้ถ้าแม่นลูกไม่เห็นได้แม่นลูกสิย่านเด้อนี่
โอ้ยสิแม่นโตมันข้ามทางมาก็คิดว่า
คือแม่ว่าแล้ว
อืม
หมดเวรหมดกรรมนะหนูเอ้ยไปเกิด ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีเด้อ แต่ถ้ายังไม่ตายก็จงพอช่วยเองได้อยู่หรอก มันคา มันติดเออมันติดถังกะละมัง
มันเอาเขาบ่เป็นนะแม่นะมองมันกว้างๆมันเอาบ่ออก กวาดกวาดขยะค่ะ
เออ
กวาดขยะเดินเอาข้าวให้แมวตอนแรกอ่ะ เอาเอาข้าวให้แมวเสร็จก็เดินกวาดขยะพอสักพักนึงกวาดกลับคืนมาเห็นมันเห็นแมวมันนอนอยู่แล้วค่ะ
เออ เอะใจไหมว่าทำไมแมวนอน
ก็ก็เรียกผัวมาดูว่าทำไมแมวมาถึงนอน
เออ
ก็เลยมาเขี่ยดูแล้วพอสักพักนึงเอ้าแมวตาย
เออ
ก็เลย ก็เลยให้เปิดผ้าดูค่ะ
เปิดผ้าที่ยางรถยนต์
ใช่ค่ะ
พอเปิดแล้วเจออะไร
เจอหัวมันกำลังจะโผล่ออกมาแลบลิ้นอยู่เนี่ยค่ะ
คือคือมันกำลังจะกินแมว
ใช่ค่ะ
ตกใจไหมตอนนั้น
ตกใจค่ะ
วิ่งไหมตอนนั้น
ไม่วิ่งค่ะ เรียกผัวมาดูค่ะ
เออ
ผัวก็มาเขี่ยดู ก็เลยว่าจะทำจะจะทำยังไงกับมัน ผัวว่าจะ
แมวตัวนี้เลี้ยงมากี่ปีชื่ออะไรตัวผู้หรือตัวเมีย
แมวมันมันแมวจรมันมามันมาออกลูกไปค่ะ
ไอ้ตัวแม่หรือตัวลูก
ตัวลูกค่ะ เนี่ย
อ๋อตัวแม่ไม่อยู่
ค่ะ
ก็คือแม่แมวจรมันมาออกลูกอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เราก็เลยเลี้ยงไว้
ใช่ค่ะ
ตั้งชื่อให้มันไหม
ไม่ได้ตั้งค่ะ ไอ้หลง ไอ้หลงมาค่ะ
อ๋อแมวมันแม่มันหลงมา
ใช่ค่ะ
เราก็เลยตั้งชื่อลูกแมวว่า
หลงมาค่ะ
ไอ้หลงมา
ใช่ค่ะ
เออตกใจไหมพี่ อ่าแล้วสภาพตอนนี้เป็นไงพี่ชี้ชี้ให้ดูหน่อย
มันยังอยู่ในล้อค่ะ
หมายถึงตัวงูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ่ปุ้ยจับความภาษา
จับมือนี่จะได้
เอาเอา ใส่ใส่ไหมยิน เอาใส่เลยนะจับใส่เลยเตรียม เตรียมเตรียมเอาเตรียมขึ้นไปยุกไก่เถอะ
ลูกพี่ประมาณกี่เมตรนะฮะ
ประมาณสามเมตรกว่าๆนั่นแหละครับ
สามถึงสี่เมตรเนาะ
ครับ
เหลือมหรือหลาม
เหลือมครับ ถ้าหลามมันจะออก ออกดำ
อ๋อ